แฟนๆ Coreball Cafe ครับ เผลอแป๊บเดียวนะฮะ ฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษฤดูกาลใหม่ 2025-2026 ก็แมตช์เดย์ ที่ 7 กันแล้วครับ เดี๋ยวเริ่มกันในวันนี้เลยนะฮะ คู่บอร์นมัธกับฟูแล่มนะครับเตะกันตี 2ซึ่งสถานการณ์ของพรีเมียร์ลีกตอนนี้เล่นไป 6 นัดนะครับลิเวอร์พูลนำเป็นจ่าฝูงนะฮะมี 15 แต้มเพิ่งแพ้นัดแรกให้กับคริสตัลพาเลซไปเมื่อสัปดาห์ก่อน อาร์เซนอลอยู่ที่2ครับ13 แต้ม และขึ้นมาเป็นเต็ง1แล้วด้วยคริสตัลพาเลซเป็นทีมเดียวในพรีเมียร์ลีกที่ยังไม่แพ้ใครนะฮะชนะ 3 เสมอ 3 มี 12 แต้ม อยู่อันดับ 3 และ ถูกจับตามองว่ามีลุ้นแชมป์ลึกๆเหมือนกันนะฮะ1จ่าย 80 เท่านั้นเองครับ ที่ 4 ที่ 5 ที่ 6 เนี่ยชนะ 3 เสมอ 2 แพ้ 1 ก็มีสเปอร์ ซันเดอร์แลนด์แล้วก็บอร์นมัธนะฮะมีทีมละ 11 คะแนน ส่วนบิ๊กซิกทีมอื่นๆนะฮะทีม แมนซิตี้นี่อยู่ที่ 7 นะครับมี 10 แต้ม เชลซีอยู่ที่ 8 นะฮะมี 8 แต้ม และแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะฮะที่ตั้งเยอะแยะไม่อยู่ครับไปอยู่ 14 อีกครั้ง โดนล้ออย่างหนักเลยฮะชนะ 2 แพ้ไป 3 แล้วเสมอ1ฮะอยู่อันดับ 14โซนตกชั้นเบอร์ลี่หล่นมาแล้วนะฮะ มีแค่ 4 แต้มเวสต์แฮมมี 4 แต้มวูฟแฮมตันมีแต้มหนึ่งนอตติงแฮมฟอเรสต์ของนายแอนช์ปอสเตโคกูนะฮะซึ่งทำทีมในรอบ100 ปีเนี่ยไม่ชนะใคร 6 นัดติดในการออกสตาร์ทถูกจับตามองเหมือนกันครับมาดูเรื่องของเต็งแชมป์ก่อนนะฮะอาร์เซนอลเต็ง1นะฮะ4จ่าย5ลิเวอร์พูล4จ่าย7แมนเชสเตอร์ซิตี้ครับ2จ่าย9หรือว่า1จ่าย4ครึ่งนะเป็นเต็ง3เชลซี28 1สเปอร์41คริสตัลพาเลซเป็นเต็ง6นะฮะ81และแมนยู101ตกชั้นเต็ง1คือเบอร์ลี่ครับ3จ่าย1วูฟ15จ่าย8เวสต์แฮม8จ่าย11นี่คือ3ตัวเต็งนะครับเบอร์ลี่วูฟเวสต์แฮม ซันเดอร์แลนด์น้องใหม่ฮะ4จ่าย7ลีสอีก1น้องใหม่ฮะ4จ่าย11เบรนท์ฟอร์ด3จ่าย10นอตติงแฮมฟอเรสต์มาแล้วนะครับ1จ่าย3ครึ่ง ดาวซันโวฮาแลนด์ไปคนเดียวเลยครับนำ4ประตูแล้วตอนนี้ยิงมาแล้ว8ประตูฮะ เซเมนโยไจดอนแอนโทนีอีกอเตียโก้ฮะคนละ4ประตูตาม4ลูกเลยฮะ แล้วคนที่ยิง3ประตูก็มีเอกิติเก้เอนโซเฟร์นันเดสริชาร์ลิสัน จาร์ลอตโบเวนโยเคเลสอีซีดอร์อิสมาลาซาพวกนี้นะฮะตามไกลเลย แน่นอนฮะฮาแลนด์นะ3จ่าย1ว่าจะได้รางวัลรองเท้าทองคำโยเคเลสเต็ง2นะฮะ1จ่าย10ซาร่าเต็ง3 1จ่าย12และอเล็กซานเดอร์อีซักครับอีกหนึ่งนักเตะลิเวอร์พูล1จ่าย14เป็นเต็ง4โปรแกรมนะฮะคืนนี้บอร์นมัธกับฟูลแลมตี 2พรุ่งนี้มี4คู่นะฮะ คู่ 18:30 น.นี้เป็นลีดส์กับท็อตแนมฮอสเปอร์ฮะคู่3ทุ่มก็มีอาร์เซนอลกับเวสต์แฮมแล้วก็แมนยูกับซันเดอร์แลนด์ แล้วคู่เอกวันพรุ่งนี้ฮะเชลซีกับลิเวอร์พูล5 ทุ่มครึ่งโอ้โหพรุ่งนี้วันเดียวเนี่ยทีม Big Six ลงสนาม 5 ทีมเลยครับโดยแมนเชสเตอร์ซิตี้เนี่ยไปเล่นในวันอาทิตย์วันอาทิตย์เนี่ยมี 5 คู่เลยฮะคู่ 2 ทุ่มมันมี 4 คู่ก็คือวิลล่าเจอกับเบอร์ลี่เอเวอร์ตันพบกับพาเลสนิวคาสเซิลเจอกับฟอเรสต์วูฟเจอกับไบรตันและแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับลงสนาม4 ทุ่มครึ่งนะฮะจะไปเยือนเบรนท์ฟอร์ด ที่ลอนดอนนะวันนี้ฮะคู่บอร์นมัธกับฟูลแลมฮะเกม Friday Night นะฮะตี 2ที่ไวทาลิตี้บอร์นมัธเนี่ยตอนนี้อยู่ที่ 6 ชนะ 3 เสมอ 2 แพ้ 1 นะ ก็คือพูดง่ายคือแพ้ลิเวอร์พูลนัดแรกนะ2-4จากนั้นอีก 5 นัดไม่แพ้ใครเลยครับชนะ 3 เสมอ 2 ล่าสุดเสมอกันลีดส์ยูไนเต็ดนะ2-2ไล่ตีเสมอคือจับเลย คือนำเขาก่อนแล้วเจอเขาแซงนะฮะแล้วก็มาตีที่ 2-2 น้าแมวนั่งดูเกมนี้นะ ก็มองว่าอองตวนเซเมนโยกับเอวานเนลสันนะออกสตาร์ทแน่ๆทีเนี้ย จัสตินไคเวิร์ดกับอาร์มีนอาร์ลี่ซึ่งเป็นตัวจริงนะก่อนอาจจะมีคนหนึ่งที่หลุดดีไม่ดีหลุด 2 คนเลยนะฮะเพราะว่ามาคัสทาวเนียกับเดวิดบูฟส์มีโอกาสที่จะสอดแทรกที่จะเป็น 4 ตัวบนได้ ส่วนฟูลแลมนะฮะอยู่ที่ 11 ชนะแพ้เสมออย่างละ 2 นัดหลังจากไม่แพ้มา 3 นัดรวดในทุกรายการก็แพ้จนได้ฮะแพ้วิลล่ายิงนำเขาก่อนแล้วมาโดน 3 ลูก นะ วันนั้นราอูฮิมิเนสทำประตูแต่หัววันนะฮะแล้วก็ปรากฏว่าเจ็บนาทีที่ 11ถูกเปลี่ยนตัวออกดูแล้วไม่น่าจะฟิตนะโรดิโกมูนิกก็เจ็บไปคนเพราะฉะนั้น คุณจะดันอาดามาเตาเล่มานี่ถือว่าโอ้โห เป็นนักเตะที่ไม่พัฒนาแล้วเอาไปเป็นหน้าเป้าไม่ว่ายิงยากนะ ไปพึ่งอีโวบี้แฮร์รี่วิลสันซะดีกว่าเพราะฉะนั้นมีโอกาสที่จะบอลมัดจะชนะเกม0นะแมวให้บอลมัดชนะ2-0นะเราลุ้นกันในคืนนี้นะครับ แล้วมองว่าซาซูโรในบอลกัตโซ่ครับจะมีแต้มที่บ้านเวโรนารวมทั้งเล็กแซมนะเล่นในบ้านในแชมเปี้ยนชิพจะไม่แพ้เบอร์มิงแฮมครับ